สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวเหล่าของเล่นพวกนี้กันครับโอ้โห เต็มไปหมดเลย ดูตัวแรกเลยครับตัวแรกก็คือเจ้า dinosaur แบคคิโอซอรัส ว้าวเป็นไงครับ ตัวเล็กๆนะครับ ต่อไปเจ้าไทรเซราทอป นี่ไทรเซราทอปวิ่ง ว้าวดูครับมีไฟที่เขา แต่รู้สึกว่าฐานจะอ่อนนะครับ ต่อไป ซีบราม้าลายโอ้โห มีเสียงร้องด้วยเฮ้ยมีไฟที่ตาด้วย ดูสิ แต่มีเพียงข้างเดียว ข้างหนึ่งเสีย โอ้เจ้าตัวนี้อ้าวไม่มีฐานซะงั้น ตัวนี้ดีกว่า elephant ช้าง เฮ้ย ช้างขาหัก นะครับ เป็นช้างขาหักเลย ช้างมันขาหักนะครับ ตัวนี้เจ้าดราก้อนมังกรนะครับอ้าวปีกมีข้างเดียว มาดูฝั่งนี้แล้วกันครับ อ้าวตัวนี้พังอีกแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ โอ้ยมันไม่เดินว่ะ เห็นไหม เดินช้าๆเห็นไหมครับ ตัวนี้เรียกว่าคอกโคได สนถอย นะ โอเคสำหรับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบายบาย